สวัสดีครับอยู่กับผมกับช่องถาวรออนทัวร์ครับผมมื้อนี้ผมสิพาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลาครับผม อันนี้แปลงหญ้าแพงโกลาแปลงนี้นะครับเนาะ ตะกี้เกิดอยู่5%ครับ ทุกมื้อนี้ แต่ว่ามาใส่ครับเต็มเลยครับนี่ครับ ผมได้ตัดออกนะครับเนาะตอนปนหญ้า นี่ครับผม ปนหญ้าแห้วหมูนะครับเนาะ นี่ครับ ปนหญ้าแห้วหมู ช่วงกลางๆนี่ครับช่วงกลางนี่ปนไหลเลยครับผม นี่ครับไปฮอดพุ่นแล้วครับ นี่ครับ เป็นหญ้าปนไหลเลยครับผม วันนี้ผมลองบ่ตัดออกนะครับเนาะ ผมสิลองบ่ตัดออกว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผม นี่ครับการปลูกหญ้า แพงโกลาในทุ่งนาครับผม กับหญ้าปนหลายๆครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับ สิหาต้นหญ้าแพงโกลาพอยากแน่ครับผม แล้วผมนี่ปล่อยให้ อายุหญ้าตายไปเองนะครับน้องวันนี้ครับผม นี่ปล่อยให้หญ้าเขาตายเองครับเพราะว่า มันหลายเกินเหตุนะครับเนาะ เหตุให้ผมเกี่ยวออกไปเลยนะครับ ช่วงที่มันเป็นหญ้านะครับ เห็นไหมครับ ช่วงที่เป็นหญ้าอีหลีนะครับ มันก็เกิดครับ ช่วงโน้นๆครับออกดีครับหญ้าแพงโกลาครับผม นี่ครับทางโน้นมันออกดีครับ อันที่มองในต่ำๆคุ้มๆครับมีแต่ดอก หญ้าแห้วหมูครับเนาะออกมาครับแห้งเต็มเลยครับ อันใดเนิ่นๆครับ แพงโกลาแต่ว่ามันจะใส่ครับ ตอนปลูกที่แรกนะครับเนาะ ตกใจว่าหม่องเนิ่นๆสิบ่ออกครับแต่ว่าบ่แม่นครับผม ตรงกันข้ามครับหม่องเนิ่นงามกว่าหมู่ครับ หม่องต่ำหรือหม่องคุ้มนี่ก็ หรือหม่องน้ำขังบ่ออกเลยครับ แต่ว่าแพงโกลานั้น ออกดีครับผมนี่ครับ มาเบิ่งแปลนครับที่ว่าตัดด้วยตัดเพื่อการศึกษานะครับแปลงนี้ นี่ครับแปลงนี้ตัดเพื่อการศึกษานะครับเนาะผมมีตัด อันนี้ผมตัดไปได้แล้ว2เที่ยวนะครับเนาะ2เที่ยวครับเห็นปะครับ ตะกี้ผมตัด ในช่วง ต่อแรกนะครับเนาะ2เดือนกับอีก 25 มื้อนะครับเนาะผมตัดเลยครับ นี่ครับ อันนี้ตัดได้2เที่ยวครับนี่เที่ยวที่2แล้วครับผมตัดไปแล้ว อันนี้ก็ผ่านไปได้10 มื้อแล้วครับ10 มื้อแล้ว นี่ครับผ่านไปได้10 มื้อแล้ว หญ้าก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วครับผม แปลงนี้ใส่ปุ๋ยไหลนะครับเนาะแห้งใส่ปุ๋ยไหลแห้งใหญ่เร็วครับผม นี่ครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวไหลใหญ่เร็วงามเร็วครับผม นี่ครับสำหรับแปลงที่ คิดว่ามันสิบ่เกิดนะครับเนาะเนี่ยหญ้าแพงโกลานี่ครับมีอยู่ ออกอยู่ประมาณ20% ครับบ่เกิน 25% ครับ ทุกมื้อนี้ มันหนากว่าหญ้าธรรมชาติครับผม นี่ครับ ข้อดีของเขานะครับเนาะ คันเขาได้ออกมาแล้ว เขาเกิดหน่อยก็จริงครับหญ้าแพงโกลาครับเขาเกิดหน่อยก็จริงอยู่ถ้าเบิ่งแปลงนี่ครับนี่ครับเหี่ยวหมูครับ นี่ครับ เกิดหน่อยก็จริงอยู่ครับแต่ต่อไปครับเขาก็จะขยายไปเรื่อยนะครับเนาะเขาสิเลื่อยไปเรื่อย จนครองพื้นที่ได้ครับ นี่ครับ หญ้าเหี่ยวหมูมื้อนี้ครับตัดไปได้แล้วครับรอบนึง นี่ครับ ตัดไปได้แล้วรอบนึงครับ หญ้าเกิดขึ้นมากันครับ นี่ครับ หญ้าเหี่ยวหมูนี่ปนไหลนะครับเนาะ นี่ครับช่วงที่มันบ่ปนก็คือช่วงสูงๆนะครับเนาะ ช่วงสูงๆน้องๆครับนี่ครับทางเขียวทางงามครับผม แห่งสูงทางสูงทางงามครับ หม่องใดต่ำๆนี่ หญ้าบ่ใครเกิดนะครับเนาะ จ้างหม่องเป็นตมนะครับเห็นบ่ครับเห็นเป็นตมเป็นน้ำครับมันบ่ใครมีหญ้าเลยครับ หม่องเป็นตมเป็นน้ำที่บ่ใครมีหญ้าครับอันนี้ผม ปล่อยน้ำใส่นะครับเนาะนี่ผมปล่อยน้ำใส่ นี่ครับกลับมาเบิ่งแปลงนี้ เห็นบ่ครับ ผมตัดไปช่วงเนิ่นๆครับมันสิหญ้ามันสิ หญ้าแพงโกลาสีงามครับผม ช่วงต่ำๆไปสิมีแตะดอกหญ้านะครับเนาะ ผมสังเกตเบิ่งว่าปลูกหญ้าแพงโกลาครับหม่องเนินงามกว่าหม่องต่ำครับผม สำหรับการปลูกในไร่นานะครับเนาะ นี่ครับปลูกในไร่นาครับมื้อนี้ครับ หม่องในต่ำๆนี่บ่ค่อยออกนะครับเห็นว่า ส้มดีน้ำดีนี่มันบ่แม่นครับผม หม่องออกคือหม่องเนินครับนี่ครับ ครับ รับแปลงหญ้าแพงโกลาครับ ทางเทิงขั้นสามผมก็มีหญ้า เนเปียไว้สำหรับเลี้ยงงัวนะครับเนาะ นี่ครับหญ้าเนเปียครับ ต้นสูงพอตัดแล้วครับผม นี่ครับ แต่ตอนปลูกเริ่มปลูกกันไหมนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่มาศึกษา วิธีการปลูกนี่จังไดก็ เบิ่งได้ครับผมได้ถ่ายทำคลิปไปครับผม คือหญ้ามื้อนี้นะครับแปลงมื้อนี้ เกิดอยู่นิดเดียวครับเกิดอยู่ แค่ 25% ทุกมื้อนี้ ตัดไปรอบแรกแล้วรอบสองมันบ่ฮู้ว่ามันมาจากไสครับผมมัน เริ่มขึ้นมาแตก ขยายขึ้นมาหลายกว่าเก่าครับผม นี่นะครับเนาะ แล้วก็มีหญ้าเนเปียนี่ครับ เนเปียเพาะตัดแล้วครับผม แห่งมันมีเวลาตัดครับผมเพราะว่าหญ้าผมหลายนะครับเนาะ หญ้าผมหลายครับแล้วก็ หญ้าหลายก็งัวแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับผมตัดให้งัวครับ มือหนึ่งครับได้มือหนึ่งนะครับนี่ ครับ ทั้งเทิงกับซี่ตะกร้าครับข้างล่างกันยัดเต็มรถครับผม นี่ครับยัดเต็มรถเลยครับ ได้มื้อเดียวเลยครับนี่ งัวผมก็กินหลายครับ แต่ว่าหญ้ามันก็หลายกันครับ มันก็เลยบ่เบิดจักเทื่อ หญ้าก็ใกล้สิแก่แล้วครับ มันมีเวลาตัดอยู่ ช่วงนี้ตัดหญ้าธรรมชาตินี่ครับ ในสระนะครับเนาะ หญ้าธรรมชาติกับมื้อนี้ก็สิแก่ๆครับผม เพราะว่าตัดบ่ทัน หญ้ามันหลายกว่างัวครับ นี่ครับ เด็กงัวแต่กินแต่หญ้าแก่ครับ งัวคอกผมบ่กินหญ้าอ่อนจักเทื่อเลยบ่ค่อยอ้วน ตัดบ่ทันหญ้าอ่อน ครับ ว่าบางคนก็ว่าหญ้าอ่อนหลายก็ขี้ไหลอีก เอาลงไปบัดนี้ครับ ก็พอดีครับ ตัดแต่หญ้าแก่ๆพอดีเลย นี่ครับ ระบบน้ำผมก็ไหลจกๆนะครับ โซลาร์เซลล์ครับ ผมปล่อยใส่สระครับ ปีนี้แห้งแล้งครับ ปีนี้ ข้าวตายเบิดแล้ว ข้าวบ่ได้กินนะครับ ไปเบิ่งแปลง พาไปเบิ่งแปลงที่ตัดออก ที่ว่ามันมีแต่แพงโกลานะครับเนาะ ที่แบบว่าดำโดยคนครับ ดำคือจั่งดำนาครับผม กับการย่ำนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็นี่ครับ คือกันครับ หม่องใดต่ำๆครับ มันก็ดี เกิดแต่หญ้าปนครับผม นี่หญ้าปน หม่องสูงอยู่สูงครับ กับเขียวจิ้นพื้นนี่ครับ เขียวเลย หม่องใดสูงหม่องนั้นงามครับ หม่องใดต่ำ แพงโกลาที่บ่ค่อยเกิดครับ สำหรับแปลงหญ้าผมนะครับเนาะ บางคนบางท่านก็บ่คือกันครับผม บ่คือกัน นี่ครับ ผมตัดแต่มื้อวันที่ 28 อันนี้ตัดได้ 6 มื้อครับ ผมแปลงนี่ หญ้าแพงโกลานี่ 95% เลยครับ 95% หญ้าปนแค่ 5% ครับ แปลงนี้ครับผม แล้วแปลงนี้ครับผม คือกันครับผม 95% ครับ แพงโกลาครับ หญ้าปน 5% ครับ แปลงนี้คือกัน แปลงมื้อนี้นี่ย่ำด้วยคนนะครับเนาะ ย่ำด้วยคน ย่ำพร้อมดำพร้อมครับ คือยังดำนาครับผม นี่ครับ ทุกมื้อนี้ก็ใหญ่เร็วอยู่ครับ แปลงนี้ครับผม เอาเนาะครับเนาะ ก็พาถ่ายเบิ่งครับ มื้อหลังสิพาอัปเดตเบิ่งอันหญ้าปนที่บ่ตัดออกนะครับ สิเป็นจั่งใดครับผม ที่ผมบ่ยอมตัดออกเลยครับ ที่นี่ครับ จั่งซั่นนะครับ บ่ยอมตัดออกเลย มันสิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อหลังสิอัปเดตเรื่อยๆครับผม นี่ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ